และจิตนี้ก็จะมีแต่ความสะอาด จากความเศร้าหมองจากความสกปรกที่ถูกรบกวนด้วยกิเลส สะอาดจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงสะอาดเพราะมันสิ้นสุด แห่งการปรุงแต่ง แล้วก็สว่างอยู่ด้วยปัญญาที่ประจักษ์ชัดว่าไม่มีอะไรอีกแล้ว ที่จะให้ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็สงบเยือกเย็นผ่องใส เพราะว่าถึงซึ่งความสิ้นสุดแห่งความทุกข์สังสารวัฏสิ้นแล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงเปรียบว่าเหมือนกับคอกล้อมเสือ อย่าลืมสร้างคอกนะ ตอนแรกเอาคอกไม้สักก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นคอกคอนกรีตแล้วก็เสริมเหล็ก แล้วก็ผลที่สุดมันแข็งแรงซะยิ่งกว่าคอนกรีตเสริมเหล็ก ถ้าเราฝึกเดี๋ยวนี้มันมีหนทางที่จะเป็นไปได้ นี่เป็นอุปมาของ อริยมรรคมีองค์8ทีนี้มนุษย์เราทำไมชอบผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่อยากจะเดินตามอริยมรรคมีองค์8ทำไมถึงขี้เกียจ
ขี้เกียจนะครับ
นิวรณ์หรือเปล่าคะ
นิวรณ์เข้ามากลุ่มลุมมันก็ทำให้เกิดความขี้เกียจแต่นั่นนะคือความประมาทแล้วก็ความโง่อย่างยิ่งอ่ะโง่จริงๆ แล้วก็โง่อวดฉลาดด้วย เพราะคิดว่าตัวฉลาดเพราะฉะนั้นมันก็เลยโง่ซ้ำซ้ำซ้อนนี่แหละคือความโง่ของมนุษย์เราอย่างน่าสงสารเพราะถูกอวิชชาครอบงำหรือถ้าจะพูดไปก็เห็นจะเป็นเพราะว่าไอ้ที่ร้องตะโกนว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์เนี่ยมันยังไม่ทุกข์จริงมันยังไม่สาหัสสากรรจ์มันยังไม่ถึงตาย ถ้าเจียนตายหรือว่าจะตายตายเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะหันเข้ามาหาเหมือนอย่างที่หมอเขาบอกว่านี่ระวังนะมะเร็งเนี่ยกำลังกินตับแล้วนะ หรือเวลานี้โรคเอดส์แล้วนะเอดส์แล้วไปติดเชื้อมาแล้วนี่เราวิ่งตะลีตะเหลือกเพราะกลัวไอ้รูปร่างนี้จะตายไอ้ตัวตนนี้จะตายเห็นไหมยึดมั่นถือมั่นแต่ไอ้รูปลักษณ์ที่จับได้เนี่ยแต่ไอ้ส่วนที่ใจที่ชอกช้ำเนี่ยไอ้ตัวตนนี่มันเจ็บปวดหรือเปล่าจะเป็นโรคเอดส์ก็ตามจะเป็นมะเร็งก็ตามไอ้ตัวตนนี่เจ็บปวดหรือเปล่า
กลัวครับ
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
เปล่าใจต้องหักเจ็บปวด นั่นแหละช่วยไม่ได้ มีหนทางอันประเสริฐแล้วแต่ถ้ายังไม่ปรารถนาเดิน ก็ไม่มีใครที่จะ ผลักให้เดินได้นอกจากจิตของตนเองเท่านั้นที่จะนำมาใคร่ครวญแล้วก็เลือกทางเดินเองแต่พูดได้ว่านี่คือหนทางอันประเสริฐที่ผู้เป็นมนุษย์หวังที่จะเดิน ธรรมสวัสดีนะคะ